สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุคนครับ สวัสดี FC สาธิตด้วยครับเยี่ยมบ้านนี่เยี่ยมบ้านนี่ เนี่ย
มันแดงมันแดง
<laughs> ยืนถึงคนมาแดงโอ้ยังไม่มีไหมพี่ โอ้มาแดงมาแดงเห็นไหมพี่ แดงก้อยมาแดงก้อยสาธิตครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย มาทาน วันนี้ เราจะมาทำอะไรกัน และนี่คือ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะครับ ที่ดักปูนะครับแนวดักปูนาครับ
นักบุญหน่อย
ครับ
นักเปรียบเลยอ่ะ
จะพาเห็นเบื้อง นี่คืออาหารปูนะครับเนาะ เราจะมาดักปูที่ นั่นก็ห้อง รอบวงห้องนี่ก่อนเราจะย้ายไปนะครับมองน้ำไหลๆ ปูน้ำจะมักอยู่นะครับเนาะ น้ำไหลแบบไหนมาดูครับ สมัครจะอยู่น้ำทอก็มี นะครับแต่ว่าเรามีอกไก่แล้วก็ กระสังนะครับเนาะที่ดักปูเดี๋ยวจะใส่ให้เบิ้งครับพี่น้องครับวันนี้ กันไรแล้ว แต่ละเลยหน่อยสิเฮ็ดสู้กินครับเมนูอะไรรอติดตามนะครับ มาเบิ้งครับมาเบิ้งไม้เลยครับ ขาดโอ้เดี๋ยว มาทำใจมาแล้ว นี่
เอาตอนนี้ก็ทำเลย
บ่มันจะกัดขาดนี่ครับ ใส่มันอย่างนี้ครับ ดูที่มีไหม น้ำไหล จกๆคุณนี่ครับ ปูนานี่คือตัวหน่อยนะครับ ตัวหน่อยอยู่ตัวนี้ เราจะไม่เอานะครับ เราจะปล่อยมันเราจะเอาตัวใหญ่กล้ามใหญ่ๆพี่น้อง เราคอยดูว่าสิมานบ่ อันนี้ปล่อยไปก่อนครับปล่อยให้มันใหญ่ มา เดี๋ยว เจอแล้วครับพี่น้องครับหมายแรกของเราในวันนี้นะครับเนาะ น้ำต้นโศกมีทำมันอยู่นี่ หมายแรก นี่สร้างมาจากพัฒดาเขาเนี่ยนี่ นะครับ มาขอกัน นี่ ล็อกไว้ นี่ ล็อกเลยครับพี่น้องครับ ตัว โอ้ยแดง นี่ครับ ปูจะเข้ามานี่ เราจะผูกเหยื่อไว้ตรงนี้ นี่ ล็อกไว้ เอาลงเลยกัน ไปตรงกลางไว้ อันไหนกินข้าวมันก็จะเข้ามาครับ ปูนาขาเก ได้ไหมได้ ก็อยากผูกแนนกันพี่น้อง มา ผูกออกวะเพื่อห่างเลยวะ หาวิธีกัน ห่างพอ มาครับมา ไม้แรกเนี่ยมา น่าจะเข้านะใส่ข้างบนนี้ไหม
ข้างบนดีกว่ามั้งผมว่า
ไม่เหยื่อมันจะได้ นี่ ไม้ติดให้หน่อย แต่ว่าเบิ่งว่าจะเข้าบ่ สิมานบ่ ปูนาเอาตัวใหญ่ๆ ปูนี่เขาเป็นนี่ท่าเด็ด ไม่ออก ไปครับหลังสอง สุดยอด ได้กินเนี่ยปู
เดี๋ยวนี้ มันเป็นเสียหัวมกว่ะ
โอ้ FC โฮมบุกอีกสิ FC โฮมบุกเหรอ มาทานนะครับ อ่ะ มาครับพี่น้องครับในเวลา มาหามายาม กระปูที่เราใส่ไว้
ไอ้ไอ้
มันสิเข้าบ่วะ
ไอ้ ไอ้พยายาม
ไปทายนี่บ่
ผมยังเนี่ย
ถ้าจิตถ่ายนี่ครับแล้วเราพยายามกระปูครับว่ามันจะได้บ่ ขั้นบ่เข้าก็ทิมไว้เมื่อเช้าจังมาเบิ่ง ไปเบิ่งกันครับ มันสิมานบ่ อาทิตย์นี้ละ
ครับ
ยังไงครับพี่โล ผ้าเอฟซีไปเบิ่ง เอาอยู่บ่พักกันแย่ง ได้พักกันแย่งท่านนี้
หลาบพวกนะหลาบแล้วมันก็แย่งไป
ลามาลา
ไม่เลยครับบ่คือ ใหญ่ไหมใหญ่ไหมหมอนี้ไม่มีกระปู นี่เขายังมาขึ้นหรอวะ ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ไหมใหญ่ไหมไม่มีกระปู ไปเบิ่งหลังสองไปเนี่ย โอ้เขาอยู่ครับ อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวมันเขาบ่ทันไหน นี่ เขาตะเขามานะครับ แล้วก็มื้ออื่นเช้าจังสิมาเอาจังสิมายาม พระ มันกำลังเขามา
โอ้ตัวใหญ่อยู่
กล้ามใหญ่ครับ แล้วเราจะใส่ไปคือเก่า ใส่มันเขายามมื้อคืน ใช่มาก เรื่องอื่นอาจจะหลาย เดี๋ยวมาเนี่ยเราใหญ่มองไม่ก่อน เพราะว่า มันมีกับปูเดี๋ยวจะเป็นใหญ่ต้องรุม โอ้ลงตุก อันนี้ของคนเขาเจ้า รักยามเด้อ พอหน่อย ของเพิ่นดอก <laughs> รักมือชื่อบริยามเด้อ <laughs> เขียนหนังชวนนะก็เลยเบิ่ง มาครับมา เดี๋ยวเวลายำ กระฟูแล้วครับ มันจะหมานไหม เรามาดูกัน หมายแรก โอ้น้ำเป็นแนวเลย โอ้น้ำบก เจ้าเด้อเจ้าเด้อโอ้ น้ำบกก่อน ได้
โอ้
ได้ครับ ได้สองตัว ได้สองตัว
มันก็เข้าอยู่นะครับ
เขาอยู่ กระปูมาทั้งลงหวย ออกว่าไรนะครับมันตัวน้อยๆก็ติด บ่หลายบ่หลายสู่ให้หน้าบ่ได้ ปนกับ เอาไปปนอีปูกับเสียบเลย เอาไป ตำวอมเทพักกับที่เด็ด ไปเบิ่งไม้ต่อไปครับ นะ เบิ่งไม้นี่สาธิต หาเบิ่งไม้สองเฮา พอจะได้จี้บ่ ปลาเขาก็จะ โอ้ โอ้ จะมีไง สอง
น้องดู
ปูอึดปูอึด สี่ตัวแล้ว
ยินดีดู
นี่ครับกำบักง่ายตัวนี้
เดี๋ยว
วิสา
งามไง
เดี๋ยวไปกี มันกุ้งกดบกบกข้าวเหนียวจำเกลือห้วยเป๊ะ แซ่บ
เนี่ย
มาอย่างมาผมมาผม นะครับ ไม้สุดท้าย จะได้กี่เพิ่มเติมอีกไหม อุ้ยปลาซิวอะไร โอ้ ตัวนี้มันอยู่ โจ้
โอ้โอ้ ผมว่าอันนี้
อันนี้สุดยอด
มันบวกไงพี่ปูอยู่นี่เห็นบ่
หอนแมงดา เจ้าเห็นแมงดาไหม
เอาเห็นแล้วครับแมงดา
เห็นแมงดาพี่น้อง มันตายแล้ววะนะ
เมื่อวานเขามาตัวเดียวเราย้ำแรงเรามาเบิ่ง
ตัวน้อยมันจมน้ำตายครับ
โอ้เลยกัน
ในการอยู่ มันอยู่ไม้นี่ ไม้มันยาวเนาะ ปลาซิวอะไรครับ เดี๋ยวจากนี้นะมันจะไหลหัวลงไปใส่ตรงเขาเลย ปลามันอยู่นี่มันจะไหลขวดไปเลย ปลาซิว มันอยู่ไป ทำการกี เสียบ เวลาอยู่
เดี๋ยว มาตอนนี้
จมน้ำ จิกี้ กับปูนาครับให้พี่น้องเบิ่งครับมามั่นปูนา
เออ
มันสิหลายขนาดไหนจะเป็นแต่แสบบ่
เอา
นี่ครับ เกลือเกียวแกะกระดองออกเอาเกลือห้วยโอ้ย ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ
สุดยอด
จำเป๊ะใส่กระดองมัน
แจ๋วเลย
แซ่บ ไปกลับบ้านเฮาแดดไรพี่น้องพายุสิเข้า มันอยู่ตอนนี้มันอยู่
มัน
ไอ้คนแมงดา มาครับมาบ้านนี่
มา
จีกับปู
นี่กับปู
กับสาธิต
ห้วยไอ
ฮะ
เอาเกลือด้วย
ใส่เกลือหรือเปล่า
ตัวนี้
เจ๋ว นี่
อืม
ใส่ท่านิด นี่
เดี๋ยว
งั้นฝนบุกอย่างเงี้ย แทนต้นฝนบุก รอชิมนะ สุดยอดครับจี้กับปูนา กว่าจะหามาได้ โอ้โหมันฟดเลยเนี่ย สุดยอดจริงๆครับ ฟดบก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 บ สุดยอด มองไม่หัวเลย ครับอยู่ตรงนี้
อยู่ปะเนี่ยไอ้
เป็นอย่างนี้แท้ ท่านตาย อ้าวมา
เอ๊ะ เอาดูนี่ออกมา
นี่บ่
พอแล้ว อย่าให้น้ำมันเหี่ยเลย
พร้อมแล้ว เยอะ พอมาใส่เนาะ
ตอนนี้ สุดยอดเลย
โอ้หอมเลยตัวนี้ เขียวเลย มันปูครับมันปูนา
มันน่าจะเลย
มันปูนานะมาจำพี่น้อง โอ้ มือ นี่ครับเยี่ยมเลยครับพี่น้องครับเปิดสุดยอดหอม เกลือ โอ้ยเกลือ หอม ปูนาบ้านเท่าเนาะ ปั้น หมุนเลยว่ะ นี่ครับหมุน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  เยิ้มแตกเลย เนี่ยเขาเหือจำ วันยัดบวกเลยวะ แล้วเขายัดบวกวะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยไอ้
อืม เฮ็ดบกๆเฮ็ดเป็นบกไว้ มันปูเยิ้มๆนี่ นะ ยึบแม่ ที่เด็ด แซ่บตัวมันก็หอมๆครับหอมแบบปูบ้านเฮาอีดี อย่าบอกว่าปูนาไม่มีเนื้อนะครับประทานโทษ เนื้อร้ายกว่าปูทะเลพุ่น นั่นมวนนี่ ขึ้นมาจากไหนพี่น้อง นี่กามมันเนื้อเน้นๆครับปูทะเล อย่าได้มันดับมันนี่ละ โอ้เนื้อหวานครับ สดๆเสียบไรเสียบไรพี่น้องกินบ้านๆเนี่ยกินบ้านๆเท่านี้ละ นะจำสาธิต เบื่อ จำแห้งเถอะ เรียวเลี่ยงระบาดเนี่ย นะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับพี่น้องป้องไปสุภูสุคนครับ เมนูครับไป ดักมาทั้งคืนนะครับหลายๆตัวอยู่ไปเฮ็ดกินซ้ำนี้อันนั้นจะไปให้จิริตมันดอง ตำหง ของมักเปิ้น สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ จบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกกแต้สตูดิโอด้วยครับเด้อ มาดูกันว่า EP ต่อไป เราจะไปทำอะไรกัน จะไปกินนี่ยังนะครับเนาะใครมี คิดเห็นแบบไหนอยากให้ไปใส่นะครับเนาะคอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวจะไปเห็นให้ ยกเว้นนั้นไปตกปลาโดครับยากหลาย ตลาดมันไม่มีขาย มาอยู่ไหมครับครับปลาโดเนี่ยมาสั่นคอมเมนต์มา คืดยากอยู่ก็สาธิต หาสื่อแล้วปลาโดเนาะเพราะว่ามีขายเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายจวด
บ๊ายบาย
งานทางนี้ดีนะ คุณประโดดเบื้องหน้าคนเดินบัว